ขอให้ถูกหวยรวยๆกันเด้อ อืม อืมเป็นยังไงทำไมถึงได้มาตรงนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อพอดีว่างวดที่แล้วค่ะมาขอพรแม่ฮันนี่
ครับ อ๋อ
งวดที่แล้วนี่ถวายชุดไทยสองชุด
อ๋อ
อ่างวดที่แล้วนี่ก็คือศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าอ๋อ
จ้ะ
ตรงๆเลย
ตรงๆค่ะ คือเราล้วงมาคือสามลูกแต่อีกลูกหนึ่งไม่มีตัวเลขเป็นแค่ดอกไม้
ครับ
ให้ไม่ครบ แต่ตัวที่ให้แล้วทำไมไม่เอาบอกเลย
อ่าจ้ะก็เลยซื้อตัวที่เพิ่นว่านั่นแหละ
อ๋อ จ้า
จ้ะก็เลยถูก
จ้า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางมาแก้บนนะครับ เดินทางมาจากมุกดาหารเนาะเดินทางเข้ามาแก้บนที่นี่นะครับ ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนำของไม่ว่าจะเป็นผลไม้เก้าอย่างนะครับ เดินทางมาเซ่นไหว้ที่ศาลแม่ฮันนี่แห่งนี้นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเนาะ อ่ะใครเข้ามาแล้วเด้อฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ วันนี้มีผู้ที่ถูก หวยเยอะหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์ คุณแม่นอมเนาะ
อ๋อได้แต่สิ่งดีเพื่อนมางว่าเมื่อกี้เพื่อนก็บอกว่าปังปัง
พวงมาลัยเราไม่เอาจ้ะเรามีใบ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค
นะคะ
เดี๋ยวจะขอดูเพิ่นก่อนนิดหนึ่ง ถูกเยอะ
มีบายศรีด้วย มีผลไม้ด้วย
อ๋อ มาจากไหนครับคุณพี่
มาจากไหนครับ มาจากมุกดาหารบ่ไกลเลยเนาะ
มุกดาหารนะครับคุณผู้ชมมาจากมุกดาหาร
ถูกถูกร้ายบ่ครับ
จ้ะ แต่ก็บ่หลายปานใด
อืม
อ่าอยากได้ทูบใช่ไหมคะ อ่าโอเคเดี๋ยวเอาทูบเดี๋ยวค่อยไปจ่ายตังค์เพิ่ม
ขอทูบหน่อย
อ๋ออ๋อเอาไปตรงนี้ก็ได้นี่ลูกเนี่ยเนี่ยโอเค
อ่าป้านอมมาให้แล้ว
มาแล้วค่ะ
ป้านอมให้แล้วให้ทูบแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวคุณ
ครับคุณผู้ชม
เด็ก
วันนี้คุณยายมาด้วยไหม โอ้
อ๋อ คุณยายไม่ได้มา
คุณยายไม่ได้มา
อืม
อ่ะจุดเลยค่ะ จุดเลยค่ะ น้ำมันเติมตะเกียงก็มีนะคะ
เพิ่นถูกเยอะพี่น้อ
มาจากมุกดาหารเลย
มาจากมุกดาหารถูกเยอะ อ่า เดี๋ยวผมจะขอไปฝั่งโน้นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสดๆกันนะครับ ทางช่อง YouTube
เพิ่นก็ให้โชคนั่นแหละค่ะเพิ่นไปเข้าฝันด้วยนะ
ไปขอฟันอีกบ่ครับตองงวดเลยแม่นบ่
จ้า จ้าแม่บ่จะงวดตั้งแต่ที่แล้วนั่นล่ะ
ครับ
จ้าเพิ่นไปไปหาอยู่บ้าน
อืม
มาลูกมา แล้วมา
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับ บอกว่าแม่ฮันนี่นะครับ ไปเข้าฝันถึงบ้านเลยนะครับ บอกว่าไปเข้าฝันถึงบ้านแล้วก็ อ่าได้โชคใหญ่เนาะได้โชคก้อนใหญ่ อืมสาธุสาธุสาธุ ให้ เอฟ ซี ให้คุณผู้ชม อืมสาธุสาธุสาธุแก้บนบายสี ชุดใหญ่ ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับใครเข้ามาแล้วเด้อคุณผู้ชม ใครจะพิมพ์สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ถูกหวยรวยๆกันเด้อมีบายสีชุดใหญ่มาเนาะวันนี้ แก้บนแก้บน
ไปมาแต่มาเนาะได้สามโตลูก
สาวใหญ่มุกดาหารนะครับ
อ้าว ใช่
สาธุโอ้โห
แม่ แม่ฮันนี่เอ้ย
สาวใหญ่มุกดาหารนะครับคุณผู้ชม
อ่าล้วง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 ก่อนนะเอามาให้แม่
ล้วง อ๋อ คนนี้บอกคนให้โชค
เอาล้วงไหนดีกว่า ให้ล้วงเหรอคะ
งวดนี้ถูก
อ่าหนูจะจุดธูปเหรอคะ
เยอะไหมคะ จ้ะเอาได้นะคะ
อ่าหนูจะเอา
ได้
เอาล้วงไหนนี่โอเคล้วงล้วงเอาไหน
จ้ะ คุณยายไม่ได้มาด้วยมาแต่หลานใช่ไหมจ๊ะงวดนี้โดนได้เยอะไหมคะ
โอ้ได้อยู่แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
โอ้ก็ดีเนาะแม่ฮันนี่สีสารเพื่อนไปเข้าฝันเหรอคะได้ยินว่า
เพิ่นก็เลยบอกว่า เอ้า แล้วที่ให้ไป ทำไมไม่เอาล่ะทำไมเขียนมาไม่ครบ
โอ
อ๋อ
แต่ตัว้ตัวที่เราเขียนใส่หมอนน่ะก็คือไม่ออก
ละ
อ่าแต่ตัวที่เราไม่เขียนน่ะออกเพิ่นก็บอกว่าที่เขียนที่ให้ไปน่ะ ยังไม่ครบไม่ใช่ตัวนี้
อืม
ไปเอาให้ครบเพิ่นบอกอย่างนี้
อ๋อ
บอก
อ่าจ้ะแล้วก็ตื่นมาเอ้ยแสดงว่าต้องตัวนั้นแน่นอนเลย <laughs> จ้าอ่ะเอาหยิบได้แล้วเนาะ
อ๋อตัวนั้นแน่นอนอ่ะน้องหยิบได้งวดนี้อ่ะดูดูโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยนะคะอ่ะน้องมันหยิบให้นะจ๊ะเพื่อนมาหยิบตรงนี้
หยิบมาแล้ว
โอ้สวยมากนะจ๊ะ
ศูนย์
สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สามนะครับ
ค่ะ ดีเนาะแม่เพิ่นไปเข้าฝัน
ศูนย์สี่สามอ่ะ
ผมศูนย์สี่สามเด้อ
ยังให้ไม่ครบแต่ตัวที่ให้แล้วทำไมไม่เอาบอกเพิ่นว่า
พี่น้อง
อ่าจ้ะก็เลยซื้อตัวที่เพิ่นว่านั่นแหละ
อ๋อ จ้า
จ้ะก็เลยถูก
จ้า โชคดีนะตัวนี้ก็สวยนะคะ
<laughs> อ่าจ้ะตัวเนี้ยเนาะ
จ้าจ้าจ้ามาแล้ว
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สามนะครับ
สาม สวยนะคะสวย
สำหรับคนที่มาจากมุกดาหาร
จ้ามา
จ้าใช่ใช่ใช่ไปไป
มาจากมุกดาหารศูนย์สี่สามนะครับ
นำ
จ้ะขอให้แม่ให้โชคให้ลาภเนาะ
มีบายศรีผลไม้เนาะมาต่อมามาแก้บนเนาะ
จ้ะมีใบสีคู่หนึ่งแล้วก็ผลไม้เก้าอย่างค่ะ
ครับ เก้าอย่าง
จ้า
แล้วก็ชุดไทยหนึ่งชุด
ชุดไทยหนึ่งชุด
จ้ะ
อ
ขอบคุณมากนะคะ ขือบคุณมากนะคะ
มดำดำรวยๆครับ ไม่ได้จุดธูปเนี่ยบอกครับคุณพี่
คะ
ไม่ได้จุดธูปบอก
ไม่ได้จุดจ้ะเพราะงวดนั้นก็ให้ลูกล้วงแต่ลูกปิงปองให้
อ๋อ
จ้ะเพราะว่าถ้าคนให้เพิ่นก็ให้ตามนี้แหละจ้ะเราไม่ต้องเอาหลายตัว
ครับผม อืมศูนย์สี่สาม
จ้ะ
ครับพี่น้องครับ
ขอขอบคุณนะคะคุณ
สำหรับที่คนนี้นะครับ
ฝากความคิดถึงคุณยายด้วยเด้อจ้า
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ คุณผู้ชมคือศูนย์สี่สามนะครับที่สาวใหญ่นะครับเดินทางมา
ครับผม ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยจ้า
จาก มุกดาหารนะครับคุณผู้ชมนะครับ
สักครู่นะครับ
อ๋อ
ที่มาจากมุกดาหาร คนนี้บอกคุณครับนะครับมีบายศรีมีผลไม้เก้าอย่าง
ลูกสาวคนนี้จะเป็นคนที่ล้วงปิงปองได้นะครับ ก็คือศูนย์สี่สามนะครับคุณผู้ชมศูนย์สี่สามเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์คุณพี่เขานิดหนึ่งนะครับอืมเป็นยังไงทำไมถึงได้มาตรงนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อพอดีว่างวดที่แล้วค่ะมาขอพรแม่ฮันนี่
ครับ อ๋อ
จ้ะมาขอพรเพื่อนก็ <laughs> งวดที่แล้วนี่ถวายชุดไทยสองชุด จ้ะเพิ่งมาครั้งแรกไม่เคยมาถวายชุดไทยแล้วก็ให้ลูกสาวล้วงไห
อ๋อ อ๋อ
จ้ะเพื่อนก็ให้ตรงๆนั่นแหละค่ะคือสองตัว
ตรงๆเลยสองตัว
จ้ะแต่เราเห็นอีกอีก
คือเลขคือเลขอะไรครับ
อ่างวดที่แล้วนี่ก็คือศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าอ๋อตรงๆเลย
จ้ะ ตรงๆค่ะคือเราล้วงมาคือสามลูกแต่อีกลูกหนึ่งไม่มีตัวเลขเป็นแค่ดอกไม้
ครับ อ๋อ
อาจจะแต่เราคิดว่าเป็นแปด
ครับ
เราทีเนี้ยพอกลับไปถึงบ้านเราก็เขียนว่าน่าจะเป็นแปดเก้าหรือเปล่าแต่ศูนย์เก้าเราเห็นแล้วเป็นหวยแต่ที่เป็นดอกไม้อะค่ะเราไม่แน่ใจว่าตัวอะไร
อ๋อ ครับ
เราก็เลยเขียนว่าแปดเก้าแล้วไปนอนใส่ไว้ใต้หมอน
อืม อ๋อ
พอกลางคืนเพื่อนก็ไปเข้าฝัน เพื่อนบอกว่าที่ให้อ่ะทำไมไม่เอาไม่ใช่ตัวนี้ที่ให้เขียนไม่ครบเพื่อนบอกว่าต้องไปเอาใหม่
อ้อ
<laughs> ตัวตัวที่ให้แล้วก็เอ๊ะแสดงว่าที่เราเขียนแปดเก้าไม่ใช่แหละต้องเป็นศูนย์เก้า
อ๋อ
ตรงๆเลยเนาะ
อ๋อต้องต้องไปเอาใหม่
อ่าจ้ะแล้วตรงๆเลยจ้ะก็ไปเอาใหม่
ไปเอา
จ้ะแล้วก็เลยว่าศูนย์เก้า
แล้วทีนี้มาจับได้เลขอะไรครับ
ทีนี้มาจับได้ศูนย์สี่สามศูนย์
ศูนย์สี่สาม
จ้ะแต่ก็ไปกลับวันนะคะ
อืม ครับ กลับไปกลับมาด้วยเนาะ
จ้ากลับไปกลับมา
อ๋อ ครับ เดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากมุกดาหารค่ะ
มุกดาหาร
จ้ะ
ออกมาเช้าไหมเมื่อเช้า
เพราะว่า อะไรนะคะ
ออกมาแต่เช้าไหมเมื่อเช้า
อ๋อออกมาตั้งแต่เกือบเกือบแปดโมงอะค่ะ
แปดโมง
จ้ะ
อ๋อ มาถึงนี่ก็เที่ยง
จ้ะ
อ๋อ
มาบ่อยไหมครับ
ไม่ค่ะเพิ่งมา อันนี้ครั้งที่สองค่ะ
มาครั้งแรก
อ๋อครั้งที่สอง
จ้าจ้าเพิ่งมาครั้งที่สองเมื่อวานนี้ก็เอาใบสีคู่มาถวาย
อ่ะ อ๋อ
จ้ะ
บายศรีทำเองใช่ไหมครับ
จ้ะมีใบสีคู่แล้วก็มีผลไม้เก้าอย่าง แล้วก็มีชุดไทยหนึ่งชุดค่ะ
อ๋อ
จ้ะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไปใส่บาตรอ่าค่ะ
ครับ
แล้วก็อุทิศส่งบุญให้ให้แม่ฮันนี่ท่าน
อ๋อ
จ้ะ
ศูนย์สี่สาม
จ้ะศูนย์สี่สาม
อ่ะขอให้ตรงๆเด้องวดนี้เด้อ
จ้า จ้าจ้าขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ
ครับอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ค่อยได้เจอกันใหม่นะครับ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ระวังโดนน้ำนะ จะจับตรงนี้แหละ
อ๋อ ครับ ได้ศูนย์สี่สามเนาะ
มาสีใหญ่เลย
ศูนย์สี่สามนะครับคุณผู้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับ ใครเข้ามาเด้อก็ฝากกัน สาธุสาธุแล้วก็ช่วยกัน
เอาที่รับหน่อย
กดไลค์กดแชร์
วางให้ตากับยายข้างหน้าเอาวางตรงนี้เราจะโอเค ขอก็น่าจะสิ่งดีๆนะแม่นะปังปัง
อ่าเจ๊ค่ะจ้า
คนโชคดีนะครับคนโชคดีที่ถูกรางวัลนะครับ ได้มาถวาย ชุดไทยนะครับแล้วก็ผลไม้
คุณนั่งลงก่อนเร็ว
บายสีนะครับ
เดี๋ยวมันโดนน้
ได้ล่วง ที่ป้องให้แล้วนะครับล่วงที่ป้องให้แล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับคนนี้นะครับที่ งวดที่แล้วได้ศูนย์เก้าตรงๆงวดที่แล้วได้ศูนย์เก้าตรงๆอ้าวค่อยๆลงนะครับ
ศูนย์สี่สามนะครับ
เป็นคุณชะลอ
ที่
เดี๋ยวเพื่อหาเลขเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ
ไปล้างก่อนนะ
เมาส์ตัวไหนครับ ศูนย์
สี่
ศูนย์สี่สามค่ะ
สาม ศูนย์สี่สาม
จ้า
สามสี่ศูนย์กลับไปกลับมา
ศูนย์สี่สามไม่มีก็แล้วสามสี่ศูนย์
อ๋อ
นี่ละรางวัลที่หนึ่งละ
อ่ะนี่นะคะรางวัลที่หนึ่ง
มีแต่ศูนย์สี่สองค่ะ
อ๋อจ้ะ
ศูนย์สี่สองศูนย์สี่สาม
เท่าไหร่คะสองใบ
สองร้อยยี่สิบค่ะ
เหมาศูนย์สี่สามนะครับศูนย์สี่สามไม่มีก็เลยเอา
นี่ค่ะศูนย์สี่สาม
สามสี่ศูนย์
เออตรงๆเลยศูนย์สี่
ใส่ตัวใด
โอ้ยได้แล้วศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สามมีเท่าไหร่เหมา
อ่าเก็บไว้ค่ะเก็บรางวัลที่หนึ่งไว้เหรอคะ
รางวัลที่หนึ่งเก็บไว้แล้ว ไหนหกตัวเท่าไหร่ลูกหกตัวมีอะไรบ้าง
โชว์หน่อยค่ะ
สี่ เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่สาม สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่สามมีเท่าไหร่ เหมาหมดนะครับ เอฟ ซี มีเท่าไหร่เหมาหมดนะครับสาวใหญ่ที่เดินทางมาจาก มุกดาหารนะครับสาวใหญ่ที่เดินทางมาจากมุกดาหารนะครับมาที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ก็มีเท่าไหร่เพิ่นเหมาหมดเลยเนาะ มีเท่าไหร่เพิ่นเหมาเบิดเลยตัวใดเกาะเบอร์หนึ่ง
ศูนย์สี่สามค่ะ
ศูนย์สี่สาม
ค่ะ
ศูนย์สี่สามศูนย์สี่สาม งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าถูกตรงๆเลย ศูนย์เก่า
ศูนย์เก่าคนใดศูนย์เก่าค่ะ
งานงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้ศูนย์เก่าตรงๆเลย มันออกหยังเหรอเก่าศูนย์หรือศูนย์เก่า
มันออกศูนย์เก่า
ศูนย์เก่าเนาะอืม
มันออกศูนย์เก่า
ครับ มีเท่าไหร่เหมาเบิดเลยเพิ่นว่าศูนย์สี่สาม
มันบ่มีตัวนี้ เออบัวขาวจุดธูป
หื
เก้าเก้าศูนย์
งวดที่แล้ว
แม่นค่ะ
อืมครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ โลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ